ไม่ไม่ไม่ อู้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าอเล็กซ์ เจ้ย Swedish-Thai มื้อนี้อีแม่เจ้ยสิตัดผมให้อเล็กซี่เด้อ ใช่ไหม
อืม
พูดสิตัดผม
ตัดผม
อืมตัดผมให้ใคร
อืม
ใครนี่
พี่ภูมิ
พี่ภูมิเพิ่นจะชอบเรียกเต็งว่าพี่ภูมิค่ะเพราะว่าเพิ่นมีชื่อไทยว่าภูมิ
อืม
อ่าอีแม่เจ้ยสิเอิ้นพี่ภูมิหรือว่าอเล็กซี่เดออเล็กซานเดอร์มีหลายชื่อใช่ไหมครับ
ฮะ
พี่ภูมิมีมากๆชื่อเลย
อืม
ใช่
ใช่
<laughs> มาเริ่มกันเลยค่ะ ตัดหรือยังโอเคยัง
อืม
Nu kör vi. เดี๋ยวกรรไกรตัดออกก่อนนะลูกนะ
อืม
เดี๋ยวจะเอาแบตเตอรี่ไทยออกจืดจืด
นิ้ว
ใช่ไหม
นิ้วอืม
ไม่ดิ้นนะลูก พูดหันไปหันตรงไปมองกระจกหันตรงไปข้างหน้าเออ ถ้าดิ้นเนี่ยมันจะ ไม่สวย
อืมอืม
หลับตาเหรอ
อืม
ทำไมล่ะลูก
อ่า อ่า
ไม่รู้อีกแล้ว อย่าตอบว่าไม่รู้สิ
อืม
พี่ภูมิไม่รู้ตลอดเวลาเลยหันหน้าไปทางพูด
อืม
เอียงมาทางนี้นิด พูด ก้มลงจักหน่อย ไม่ดิ้นหรอกลูก
ไม่ไม่ไม่ อู้
เป็นยังไงจักรจี้เหรอ
อืม จักรจี้ จักรจี้จักรจี้อ่ะ
จับหูช่วยให้แม่น่ะจับหูไว้ สุดแด
อืม
จับหูไว้โอเคแล้วก็มองมาทางนี้ก้มลงใช่
อืม
เอามือออก
ฮะ
เออ
มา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  จักรจี้
<laughs>
อู้
มองไปทางนี้ก้มใช่
เอออ่ะอ่ะมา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 จักรจี้
จักรจี้เหรอ
จักรจี้ แม่ นี่ตัดสิน
อืม แล้วก็จะตรงนี้แล้วก็ เอาไปทางนี้แล้วก็ตรงนี้ ใช่ไหม
อืม
อือหือ ยิ้มสวยๆยิ้มดูที่นี่เลยสิเวลายิ้มอ่ะ เอียงมาทางนี้สิใช่ เอาไปทางนี้ก่อน จักรจี้
แม่แม่
ครับ เอียงมาทางนี้โซ่
อืม
จักรจี้เหรอ
ไม่
เจ็บ
อืม เจ็บ อ่ะ
<laughs> จับหูไหม มองไปทางหุ่น ก้มลงจังหน่อยเออ มองไปทาง ก้มลงครับ อย่างมาทางนี้
แม่แม่แม่ แม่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 
นิดหน่อยนิดหน่อยโทรหมดโทรหมด
อันนี้
ภูมิชอบไหมดูสิ ชอบไหม ที่ตะมุมไหน สิ ทางนี้ด้วย ยิ้มสวยๆมาทางนี้ด้วย หมุนหมุนเลยลูกหมุนสแตร์ก้มลงสิ ทางนี้ โอเค หันมาคุณแม่ ยิ้มสวยๆ หมุนเลยลูกกรุนเลย หมุนเลยหมุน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  หมุนอีกหนึ่งรอบ หมุนอีกหนึ่งรอบ
ฮะ
หมุน
อืม
หมุนช้าๆสิสแตร์สแตร์หันมา ขอบคุณครับ พนมมือสวยๆ ขอบคุณครับ